อุ้ยผีบั๊กจริงด้วย อุ้ยน้ำมนต์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive เหมือนเดิมนะคะ รอบนี้เจอผีคนไทยอ่ะ น่ากลัวด้วยสิ ในตี้น่าจะคนไทยทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่านะ มาค่ะ นึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้ว โหลดหน้าเกมนานมาก มีคนปิงอ่ะ ฉันลืมปรับไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ ฉันลืมปรับ โอ๊ย แกมมามันอ่ะ ลืมปรับแกมมาของเกมอ่ะ
เหมือนว่าเราใช้ชุดอันนี้ไหม
มันมืดอ่ะ
มาแล้ว
นี่ปลาเปิดแตก นี่พาอะไรเปิดอะไรแตกคะ นี่พาเปิดอะไรแล้วแตกคะงง หน้าเทา ผีจะขึ้นมาไหมอ่ะ ตีม อีตีม อีตีมยืนอยู่กับผีทำไมคะ กลัว หรือว่าผีเขามาทำ quest หรือเปล่า ผีใจดีแน่เลย อุ๊ย ใจดีบ้าอะไรหน้าแดงแล้วน่ะ หายไปแล้ว อุ๊ย ติมถอย เฮ้ย ต้องปรับแล้วล่ะ เขาเดินไปไหนของเขาวะ ผีโซนพิธีเหรอ สวดเลยแล้วกัน โอ้โห เพื่อนเซตสี่พิธีเลย อืม ผีเดินติดคือ ว้าย อีเบลดูดคอติมต่อหน้าต่อตาฉันเลยค่ะ เฝ้าไหมอ่ะ เขาไม่กด F อ่ะ ฉันก็ไม่กล้าเข้าไป อ๋อ ตื่นมาค่ะติม ตื่นมาช่วยยูรินะคะ เดี๋ยวเราจะเราต้อง control พิธีนี้ละ เข็ม เข็มออกสองอันแล้วอะ ห้าสิบ หน้าเทา เบลง้างมีดมาแต่ไกลเลย เอานิ่ง อุ้ยเฮียมีหนาม นี่พามด ไปช่วยเต็มสวดก่อน รอบนี้ฉันกลายเป็น support อีบ้า มาตีฉันทำไมคะติมงง
ปกาสจังสเพทวาปิศาจโย
นิพาจุกอยู่
ปกาสจังสเพทวาปิศาจยวะอารวากาตาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักสะวุชลาวุธังเวสวรรณสังคตาวุธังอรวกสาทุสาวุธังยมนัสสะ
เดี๋ยวฉันจะรีบ ฉันจะไปช่วยนิพาหรือว่าจะรีบสวดดีวะ
เทสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธายาปภาธนาภกาสจังสเพทวาปิศาจยวะอารวากาตาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักสะวุชลาวุธังเวสวรรณสังคตาวุธังอรวกสาทุสาวุธังยมนัสสะ เทสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธายาปภาธนาภกาสจังสเพทวาปิศาจยวะอารวากาตาโยปิยะ
นิพาจุกนานมาก <laughs> เบลมันไม่เห็นฉัน อย่าทำหนู อ้าว อ้าว อย่าทำหนู ไปทางไหนแล้ววะ หาย เอ้าเราชุบนิพาไม่ได้ เดี๋ยวหาของไว้เล่นตรงนี้ดีกว่า อึ๊บ ผี ผี ผีบั๊ก ผีบั๊กคืออะไร ไปดูดิผีบั๊กเป็นยังไงวะ นึกว่าผี อีนี่มันผีเบลไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ผีบั๊ก อุ้ยผีบั๊กจริงด้วย อุ้ยน้ำมนต์ผีขึ้นไปอยู่ทำไมตรงนั้นคะงง <laughs>
ผีขึ้นไปเนี่ย
ผีขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น
มา มายัง ไปหาของว่า
นี่ผีขึ้นลงมาสิอีเบล เล็งก่อนนะ เล็งก่อนนะ
ตายตาย
นี่
ให้มันตามไปเลย
เล็ง ว้าย มันไม่บั๊กแล้ว
ลืมไปว่ามันไม่วิ่ง
เออมันไม่บั๊กแล้ว เออเบลไม่บั๊กแล้ว อุ๊ยอุ๊ยกด อี ไม่ติด
ดู
<laughs>
ดูดูมันดูบลิก ไป มาทางนะโอ้ฟองอ่ะ
อุ๊ย เฮียออกประตูดีกว่า
ตายแล้ว
เชี่ย ไม่บักแล้วเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไอ้นี่ก่อน ทุบประตูสิ นี่ ว้าย ว้าย โอ้ยอีดอกเอ้ยตายนะเนี่ย มันไปติดอยู่บนรถน่ะเมื่อกี้อีเบลอ่ะ <laughs> นึกว่าอนุสาวรีย์อีดอก
เมื่อกี้หนูเห็นละ เหมือนด่านที่หนูเคยเล่นอันนั้นน่ะ ตอนที่พี่เอาคอมไว้ข้างนอกอะ
ฮ่า <laughs> อีติดอยู่บนนั้น
ในอีกฝั่ง นอนอย่างนั้นเมื่อกี้หนูเห็นแล้ว